ภาพทุกภาพยังจดจำ เราก็เพิ่งเมื่อวานนี้ ในวันที่ฝนพรำนั้น เธอเดินจากฉันไป ทุกทุกครั้งที่มองดาว ก็ยังทำให้เหงาใจ ไม่ว่าจะพบใครไม่ว่าจะรักใคร ไม่ต่างกัน อาจจะมีชีวิตอยู่ในวันนี้ แต่อยู่กับความรักที่มีวันนั้นคำลงทุกคืนหลับตาทุกคราว ก็ยังคิดถึงเธอแล้วมีน้ำตา ปฏิทินจะพลิกไปสักกี่ครั้ง นาฬิกาจะเดินวนไปเท่าไหร ก็ไม่เคยลบเลือนภาพเธอจากใจ เธอรู้บ้างหรือเปล่า ว่าใจฉันไม่เคยรักใครได้เท่ากับเธอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
พี่นัทโอ้พี่นัทนี่วันเกิดของพี่นัทเนาะนานนานกว่าจะวันเกิดพี่นัทรอไปตั้งนาน อยากกินเค้กมากเลยนะ แล้วก็ขอให้พี่นัทมีความสุขร่างกายแข็งแรง อันนี้ขอพิเศษให้มีความ แฟนสวยๆเอ๊ะแล้วก็ อะไรนะ อย่าตื่นสายแล้วกันนะเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย เออ โอเค บ๊ายบาย
อวยพรอะไรให้พี่นัทหน่อยครับ
สวยไหมคะ แม่สวยลูกก็หล่อ เอ้ย ให้พี่นัทมีความสุขนะคะ ปีนี้อายุ เท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ด
สิบเจ็ดลืมไปแล้ว
สวัสดีโดนัท วันนี้ครบ สิบเจ็ด ปี ก็ ไม่มีอะไรจะขอ ก็แค่อยากให้ โดนัทมีความสุข ตั้งใจเรียน นะ แล้วก็เป็นพี่ที่ดีของน้อง เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
อย่าตื่นสาย
อย่าตื่นสาย <laughs> โอเค บ๊ายบาย
น้องนัทวันเกิดน้องนัทอัญญาไม่ตีให้เลย ให้น้องรัฐเป็นคนดี ให้น้องนัทพูดดีต่ำดี ให้น้องรัฐเรียนจาลาดจาลาด อย่าไม่ได้ให้อย่าให้แต่พรให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ให้รวยรวยต้องมาหากินให้คล่องให้คลายอย่าให้เจ็บอย่าให้จนลงนะ
ให้รวยให้รวยบอกบอกนะบอกบอกน้องกล้าวน้องกล้าวบอกนะน้องกล้าวน้องกล้าวกับแม่บอกว่า Happy birthday Happy birthday เด้อ Happy birthday พี่นัทให้พี่นัทเรียนเก่งๆ ให้มีสติ ให้มีสตางค์ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้รวยให้รวยให้มีการงานที่ดี ครับบอกกันครับ ดีครับกันกับผมกับผม
หวัดดีค่ะหวัดดี
ดีครับ ดีครับด้วยดีครับ
ขอให้พี่นัทมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสาวๆ ติดตึม แล้วก็ขี้บ่น แล้วก็
อืม
แล้วก็ตื่นให้มันเร็วๆหน่อยนะตอนเช้าอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่รอทุกวันเลย เออ โอเคค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ นั่นแหละอ่ะอวยพรเลย
อวยพรให้ใครคะ
ให้นายธนัทค่ะ
เอ้ายังไม่ถึงวันเลย
ก็อวยพรก่อนล่วงหน้าไง
อ๋อ ให้พี่นัทเรียนให้เก่งๆนะคะ แล้วรูปหล่อ สาวๆติดตึม
โอเคค่ะ
ขอให้พี่นัทเรียนเก่งๆอ่าได้งานทำดีๆ เออ นะ แล้วก็ ก็อะไรดี ก็ เออ วันไหนวันศุกร์เหรอวันศุกร์นี่โอ้นู่นน่ะพาพาพาอ่าเอาไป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 
มีความสุข เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทำตัวให้น่ารัก ให้คุณพ่อคุณแม่รัก และเป็นพี่ชายที่ดีที่ดีของน้องแบมกับพี่โบ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย
ก็ Happy Birthday น้องนัทขอให้มีความสุข happy ทุกวันเลย ก็ร่างกายแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ โอเคแค่นี้ครับ ไปพูดสิ
Happy birthday น้องพี่นัท
ขอให้พี่นัทอะไรขอให้พี่นัท
พี่นัทเป็นวันเกิด
เออมันเกิด
ฮะเป็นไงอ่ะ
อ่ะเป็นไง พูดไม่ถูก
อยู่นิ่งๆนี่ ขอให้นัทมีร่างกายแข็งแรงร่างกายแข็งแรง มีแฟนสวยๆแฟนสวย อ่าแค่นี้แหละบ๊ายบายก่อน
น้องนัท Happy birthday นะจ๊ะ เอ่อขอให้น้องนัทมีแฟนสวยๆ เรียนเก่ง
มาเข้ามาเลยลูกไปเข้ามา
ๆ บอกว่า Happy birthday เลย Happy birthday
ฝันเลยเนี่ยนี่เราฝันไป
บ๊ายบาย
นั่นอะไรเนี่ย
บ๊ายบายกัน